ครับสวัสดียามเช้าครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ จุดยูเทิร์นครับจุดยูเทิร์นศรีสำโรงครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็เหตุการณ์ปกติเรียบร้อยการจราจรเรียบร้อยดีครับผม โดยการอำนวยการของ อ่าจราจรครับสภ.ศรีสำโรงครับผม นี่ครับปฏิบัติหน้าที่ครับอาสาจราจรครับช่วยเจ้าพนักงานจราจรครับ ปฏิบัติตามกฎครับช่วยลดอุบัติเหตุครับนี่ครับสัญญาณให้หยุดครับสัญญาณให้หยุดรถด้านหน้าครับนี่ครับเยี่ยมมากเลยครับเพื่อความปลอดภัยของ ทุกคนครับขอให้ทุกท่านครับอ่าเดินทางทั้งไปและกลับครับขอให้ปลอดภัยถึงที่หมายปลายทางกันทุกคนครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ